Hello Stranger วันนี้จะพาทุกคนเข้าป่าไปกับหนุ่มชาวแคนาดา ที่มีชื่อว่า Arian
อืมไปทำอะไรกันครับเนี่ยวันเนี้ย
ไม่บอก เดี๋ยวไปคุยกับเขากัน
ได้เลยครับ
Hey there! You look like you've been outside all day. Mind if I ask what you do for a living?
Sure. I'm a park ranger here in Canada. My office is basically the forest.
That sounds amazing. So, what does a typical day look like for you?
Mornings are for patrols, checking trails, wildlife, and making sure visitors follow the rules. Afternoons could be anything from rescuing a lost hiker to giving a nature talk to kids.
Wow, so you're part guide, part hero?
I guess so. But honestly, the best part is just protecting the land and seeing people connect with nature.
What's one thing you wish more visitors knew?
Leave no trace. Take your memories, not your trash. Nature's beauty is everyone's responsibility.
Couldn't agree more. Thanks for keeping the wild wild.
My pleasure.
เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะว่าครูแบมคุยอะไรบ้างกับคุณ Arian ประโยคคำถามแรกที่ครูแบมถามคุณ Arian ก็คือ mind if I ask what you do for a living? ขอถามหน่อยได้ไหมว่าคุณทำงานอะไร Mind เป็นการย่อมาจาก do you mind if do you mind if เป็นการถามว่าจะว่าอะไรไหมถ้า คือเป็นการถามแบบสุภาพมากๆ ดูเกรงใจมากๆอะนะคะ อันนี้ก็คือ mind if I ask จะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะถาม what you do for a living ก็คือคุณทำงานอะไร คำถามต่อมาครูแบมถามเขาว่า What does a typical day look like for you? ปกติวันทำงานของคุณเป็นยังไงบ้างคะคำว่า a typical day หมายถึงว่าวันปกติ look like ก็คือเป็นยังไง และอีกคำถามหนึ่งก็คือ What's one thing you wish more visitors knew? อะไรคือสิ่งที่คุณอยากให้คนที่มาเที่ยวรู้มากกว่านี้คะ What's one thing ก็คืออะไรคือสิ่งหนึ่ง you wish ก็คือที่คุณอยาก more visitors knew หมายถึงว่าให้คนที่มาเยี่ยมมาเที่ยวป่าเนี่ยรู้มากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ประโยคของคุณ Arian กันนะคะ Hey there! You look like you've been outside all day. Mind if I ask what you do for a living? หลังจากที่ครูแบมทักทายคุณ Arian นะคะครูแบมบอกเขาว่าดูเหมือนว่าคุณจะอยู่ข้างนอกมาทั้งวันเลยนะเนี่ย You look like เหมือนกับคุณเนี่ยดูเหมือนว่า you've been outside all day แปลว่าคุณอยู่ข้างนอกมาตลอดทั้งวัน แล้วก็ถามเขาด้วยคำถามนั่นแหละที่บอกว่าขอถามหน่อยได้ไหมว่าคุณทำงานอะไร นี่คือสิ่งที่คุณ Arian ตอบค่ะ
Sure. I'm a park ranger here in Canada. My office is basically the forest.
ได้เลย ผมเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานอยู่ที่แคนาดา พูดง่ายๆก็คือออฟฟิศของผมก็คือป่าเนี่ยแหละ Sure ก็คือได้เลย A park ranger ก็คือเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาตินะคะ Basically แปลว่าพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้น my office is basically the forest พูดง่ายๆออฟฟิศของผมคือป่า forest ก็คือป่านะคะ That sounds amazing. So, what does a typical day look like for you? เสร็จแล้วครูแบมก็ตอบกลับด้วยการบอกว่า อุ้ยฟังดูยอดเยี่ยมมากเลยนะเนี่ย Sounds amazing ก็คือฟังดูยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็ถามด้วยประโยคนั้นแหละที่บอกว่าปกติวันทำงานของคุณเป็นยังไงบ้าง นี่คือสิ่งที่คุณ Arian ตอบนะคะ
Mornings are for patrols, checking trails, wildlife, and making sure visitors follow the rules. Afternoons could be anything from rescuing a lost hiker to giving a nature talk to kids.
ตอนเช้าเนี่ยผมก็จะมีออกลาดตระเวน อย่างมีการตรวจเส้นทาง มีการดูสัตว์ป่า แล้วก็คอยให้คนที่มาเที่ยวที่อุทยานนะทำตามกฎ ส่วนตอนบ่ายเนี่ยก็มีตั้งแต่ต้องไปช่วยนักเดินป่าที่หลงทาง ไปจนถึงให้ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติกับพวกเด็กๆ คำว่า patrol แปลว่าการลาดตระเวนนะคะ เพราะฉะนั้น mornings are for patrol ตอนเช้าอ่ะก็เป็นการลาดตระเวน checking trails แปลว่าตรวจดูเส้นทาง trails คือเส้นทางนะคะ wildlife ก็คือสัตว์ป่า and making sure making sure ก็คือแล้วก็มีการทำให้แน่ใจว่า visitors ก็คือคนที่มาเที่ยว follow the rules แปลว่าทำตามกฎ afternoons ก็คือช่วงบ่ายคำว่า could be anything เนี่ยมันแปลว่าอาจจะเป็นอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้น afternoons could be anything ช่วงบ่ายเนี่ยอาจจะเป็นอะไรก็ได้คำว่า rescuing แปลว่าการไปช่วยหรือการช่วยชีวิตนะคะ a lost hiker แปลว่าคนเดินป่าที่หลงทาง เพราะฉะนั้น from rescuing a lost hiker หมายถึงว่าตั้งแต่การไปช่วยนักเดินป่าที่หลงทาง to giving a nature talk ทีนี้คำว่า give a talk ก็คือพูดคุยนะคะ giving a nature talk หมายถึงว่าการไปพูดคุยเกี่ยวกับธรรมชาติ การไปพูดคุยเรื่องธรรมชาติ to kids ก็คือกับพวกเด็กๆ ก็คือไปให้ความรู้เด็กๆ นั่นแหละ Wow, so you're part guide, part hero. เสร็จแล้วครูแบมก็ตอบเขานะคะด้วยประโยคนี้ค่ะ ว้าว งั้นคุณก็เป็นทั้งไกด์ทั้งฮีโร่เลยละสิ You are part guide part guide ก็คือเป็นไกด์ส่วนหนึ่ง แล้วก็ part hero แล้วก็เป็นฮีโร่อีกส่วนหนึ่ง นี่คือสิ่งที่คุณ Arian พูดกลับมานะคะ
I guess so. But honestly, the best part is just protecting the land and seeing people connect with nature.
ก็อาจจะใช่อะนะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยส่วนที่ดีที่สุดในงานของผมก็คือ การได้ปกป้องพื้นที่ป่า แล้วก็การได้เห็นผู้คนเนี่ยเชื่อมโยงกับธรรมชาติ I guess so แปลว่าก็อาจจะใช่ Honestly แปลว่าพูดตรงๆนะครับ The best part ก็คือส่วนที่ดีที่สุดของงานอะ Protecting แปลว่าการปกป้อง เพราะฉะนั้น protecting the land ก็คือการปกป้องพื้นที่ and seeing people และการได้เห็นผู้คน connect with nature แปลว่าเชื่อมโยงกับธรรมชาติ What's one thing you wish more visitors knew? แล้วครูแบมก็ถามด้วยประโยคนี้แหละค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่คุณอยากให้คนที่มาเที่ยวรู้มากกว่านี้ นี่คือสิ่งที่คุณ Arian ตอบนะคะ
Leave no trace. Take your memories, not your trash. Nature's beauty is everyone's responsibility.
อย่าทิ้งร่องรอยเอาไว้ครับ เอากลับไปแต่ความทรงจำ อย่าทิ้งขยะเอาไว้ ความสวยงามของธรรมชาติเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบของทุกคน คำว่า trace แปลว่าร่องรอยนะคะ leave ก็คือทิ้งเอาไว้ เพราะฉะนั้น leave no trace ก็คืออย่าทิ้งร่องรอยเอาไว้ memories แปลว่าความทรงจำ take ก็คือเอาไป เพราะฉะนั้น take your memories เอากลับไปแต่ความทรงจำนะครับ not your trash อย่าทิ้งขยะเอาไว้อะ trash ก็คือขยะ nature's beauty แปลว่าความสวยงามของธรรมชาติ คำว่า responsibility แปลว่าความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้น everyone's responsibility ก็คือความรับผิดชอบของทุกคน Couldn't agree more. Thanks for keeping the wild wild. เสร็จแล้วครูแบมก็ตอบเขาด้วยประโยคนี้ค่ะ เห็นด้วยสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยทำให้ป่ายังคงเป็นป่า ประโยค couldn't agree more ก็คือเป็นการบอกว่าเราเห็นด้วยมากๆ เห็นด้วยสุดๆ Thanks for ก็คือขอบคุณสำหรับ keeping the wild wild แปลว่าการรักษาให้ป่ายังคงเป็นป่า คำว่า keep มันแปลว่ารักษาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น keeping ก็คือการรักษานั่นแหละ wild ก็คือป่า คุณเอเดรียนก็เลยตอบด้วยประโยคนี้ค่ะ
My pleasure.
ยินดีครับ ถ้าใครอยากฟังภาษาอังกฤษเก่งๆ ให้ย้อนกลับไปฟังตรงที่ครูแบมสัมภาษณ์คุณเอเรียนซ้ำๆได้เลยนะคะ ครูแบมทำ time stamp ไว้ให้แล้ว
อันนี้ออกจากป่ากันแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ ออกจากป่ามาแล้ว แล้วเป็นไง ได้ศัพท์เพียบเลย
ใช่เลยครับได้ตั้งแต่ชื่ออาชีพของเขาเลยครับ Park Ranger ที่แปลว่าเจ้าหน้าที่อุทยาน
อืม
Patrol ที่แปลว่าลาดตระเวน Wildlife ที่แปลว่าสัตว์ป่า Hiker ที่แปลว่านักเดินป่าแล้วก็ Trace ที่แปลว่าร่องรอยครับ
ใช่ คราวหน้าไปไหนกันดีนะ
อื
ไปในน้ำหรือว่าไปบนฟ้าดี
ม เอะต้องรอดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไง
อ่า ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดทุกสิ่งที่มีนะจ๊ะ แล้วเจอกันใน อี พี หน้าค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องมือในการฝึกภาษาแบบครบวงจรทั้งฟังพูดอ่านเขียน ครูขอแนะนำ Plearn Book ตัวช่วยสำคัญที่จะเปลี่ยนการฝึกภาษาของคุณไปตลอดกาล Plearn Book หนึ่งชุดได้ทั้งหนังสือและแบบฝึกหัดที่ออกแบบมาให้คุณลงมือทำ ผ่านการเรียนรู้แบบ ImmersiveLearning ซึ่งจะได้ฝึกฟังฝึกพูดผ่านเหตุการณ์เสมือนจริง และสิทธิพิเศษคุณจะได้เข้าร่วม community สำหรับผู้ใช้ Plearn Book โดยเฉพาะเพื่อกระตุ้นให้คุณได้ฝึก และถึงเป้าหมายในการพูดภาษาอังกฤษได้อย่างรวดเร็ว Plearn Book จึงไม่ใช่แค่หนังสือ แต่เป็นเครื่องมือฝึกภาษาพร้อมคู่สนทนา เอ ไอ พร้อมมี community คอยสนับสนุน สำหรับคนที่อยากเริ่มฝึกกับ Plearn Book ครูแบมแนะนำเล่ม TravelInJapan นะคะ ฝึกได้ทุกวัยเหมือนได้ไปเที่ยวจริงๆเลย สั่งซื้อ Plearn Book ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description นะคะ